โอ้สวยลงโอ้โห เอาตลกว่ะ
อย่าใช้ไม้หยอกกัน ใช้ไม้หยอกกันมันก็
ลงไม้มา
ครอบครัวหรรษานะครับ
ยังไม่ทำอะไรเลย
ดูเขาเล่นกันนะครับแล้วเขาเล่นกัน เขากวนกันนะครับ นี่แหละครอบครัวหรรษาครับ เอา ชักเงียกเงียก ไอ้งอนครับงอนงอนงอนละงอนละไอ้คนงอนเอา งอนไม่ยอมเลยฮะ
เอ้า
โดนแกล้ง ดูครับดูครับ
เอานอนกิ้งตรงนั้นแหละ
นอนกิ้งอยู่ตรงนั้น นอนกิ้งไม่ยอม งอนครับงอน ไม่ยอมเลิกอ่ะ ร้องเนี่ยครับร้องเลย
ทำไมลุกขึ้นไม่ได้เหรอ
ขอบคุณสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจนะครับ ที่เข้ามารับชม มาเป็น ความบันเทิง ขำๆนะครับขำๆอ้าว ย้ายมานี่แล้ว โอ้ย โอ้ยน้อง สนุกสนานเฮฮานะครับขำๆกันนะครับสำหรับครอบครัวหรรษานะครับ ใครจะว่าก็ว่า ถึงจะบ้าแต่แต่ก็ว่าไม่โง่นะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกกำลังใจครับ